สวัสดีครับเออวันนี้ BIt Fishing มาเปลี่ยนแนวบ้างครับผม มาที่
ริมทาง
ที่ไหนนะ
ริมทารารีสอร์ทครับ
ริมทารารีสอร์ทครับผม อันนี้เป็นเป็นแม่น้ำแม่กลองฮะน้ำก่อย อันนี้ว่า
คลองแม่กลอง จังหวัดสมุทรสาครนะครับ
อืม วันนี้จะมาตกกุ้งครับผม
เปลี่ยนบรรยากาศตกกุ้งเอาบรรยากาศกันหน่อย
อ่า อ่า วันนี้มาตกกุ้งครับ ดูได้ว่า
กุ้งที่ตกได้อยู่ใน
อ่า
กล่องโฟม
ฮะ เดี๋ยวจะมีกุ้งที่ตกได้นะครับผมเอ่อนี่รีสอร์ทนะครับ อ่า เป็นโฮมสเตย์ครับมีที่ตกกุ้งให้กับลูกค้าด้วยนะครับ มาเที่ยวได้ครับผม นี่ราคาไม่แพงครับ คิดเป็นหัวมีอาหารเย็นแล้วก็อาหารเช้าให้ครับ อ่า อ่าเขาว่าที่นี่กุ้งเยอะด้วยครับผม นี่ฮะผลงานที่ตกได้นะครับ อ่าเราก็จะแช่กันอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับผมเป็นไงเป็นๆอยู่เลยครับ ฮะ อ่า ครับผม บรรยากาศสวยครับ ได้เลยครับที่นี่ อ่า ริมทารา ริมทารา โฮมสเตย์ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ริมทาราโฮมสเตย์ครับนี่ห้องพักครับผม ฮะ ห้องพักครับ นี่ครับ น้ำนี่ห้องนอนนะครับ ห้องนอนก็จะ ห้องรวมหน่อยก็จะดีหน่อยครับจะได้เลยมีแอร์ นะมีทีวีครับผมไม่ได้ใช้ได้ครับ ไม่แพงด้วยครับคิดเป็นหัวหัวละหกร้อยครับ มีอาหาร เย็นอาหารเช้าให้ครับ นะ ห้องนี้ก็มีอีกนะครับ นี่ ครับผม บริการเองครับนี่ ถ้วยชามบริการเองครับผม อย่าทำแตกนะฮะทำแตกนี่จ่ายเองครับ <laughs> ฮะนี่ ริมทาราแม่กลองไปนะครับ ครับผมนี่ฮะ บรรยากาศน่าเที่ยว บอกตรงเลยครับ แนะนำสถานที่เที่ยวใหม่ๆมั่งครับ นะนี่ลูกค้าที่มาที่มาตกปลากัน ครับ นะ นี่ฮะห้องนอน ครับนอนสบายๆได้ครับ นี่ห้องน้องน้ำ นี่ฮะ ครับอ่านี่ลูกค้า คนหนึ่งครับ นี่ได้กุ้งมาแล้วครับ หลายตัวเลยคนนี้น้องคนนี้ครับผมนี่ ครับ อ่านี่ฮะเข้านะครับ อืม โอ้บรรยากาศ ฮะน่าเที่ยว ครับผม อ่านี่ก็ที่จอดรถครับร่มๆ สบายๆนะฮะโอ้ไม่น่าเชื่อฮะ ฝั่งสมุทรสาครครับ ก็มีนี่ มาแล้ว ที่จอดอีกที่หนึ่งนะครับผม อ่า ยินดีต้อนรับนะครับ โอเค ไปครับเดี๋ยวไปลุย ตกกุ้งกันครับผม ลุย อ้าวนี่กับข้าวมาแล้วนะครับผม
ตัวใหญ่เลย
เออ <laughs> นี่ครับ
โอ้ยหอยตัวใหญ่
มื้อเย็นครับกับข้าว มา นะ โอเคนะครับมื้อเย็นนะครับเดี๋ยวมีมื้อเช้าอีกนะครับผมโอเคครับ
ทำมีกระดาษทิชชู่ไหมลูก มีมีแต่อยู่ใน
ป้าซื้อ
กระเป๋าเออกระเป๋าแดงๆมี
ระวังเขาต่อ
เหมือนกันรอมานานฮะ
ต่อไปแล้ว อดอีกแล้วมั้ง
ปรากฏว่าอะไรครับผม อือหือ
ต่อไปแล้ว
คืออะไรฮะ คืออะไรครับ
นมนี่
อืม อืมคืออะไรครับเนี่ย
อุ้ยหลุดเลยค่ะ รู้เลยเมื่อกี้ พูดหลุดเลย
อืม
โอ้โห
หลุดครับหลุดหลุด
ในวิดีโอเห็นตัวไหม
เสียดายจริงๆครับหาใหม่ครับ